MEA ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนสมาคมกีฬา MEA การไฟฟ้านครหลวงลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสนับสนุนสมาคมกีฬา วันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีลงนามการสนับสนุนสมาคมกีฬาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนและนายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงณทำเนียบรัฐบาล ผู้ว่าการ MEA กล่าวว่า MEA ในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการพร้อมให้การขับเคลื่อนพัฒนาและสนับสนุนวงการกีฬาควบคู่ไปกับการผลักดันให้การกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศซึ่งการลงนามในวันนี้ประกอบด้วยผู้ให้การสนับสนุนทั้งสิ้น สามสิบแปด หน่วยงานมีสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยที่ได้รับการสนับสนุนจำนวน แปดสิบเจ็ด สมาคมโดย MEA สนับสนุนงบประมาณ สิบ ล้านบาทต่อปีแบ่งเป็นสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ห้า ล้านต่อปีและสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สาม ล้านต่อปี ส่วนอีก สอง ล้านบาทยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาทั้งนี้การสนับสนุนจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สี่ ปี ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาวงการกีฬาอย่างต่อเนื่องในระยะยาวโดยวงเงินที่จะสนับสนุนไปยังสมาคมกีฬาต่างๆจะมีจำนวนประมาณปีละ สี่ร้อย ล้านบาทคิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยคาดว่าการสนับสนุนสมาคมกีฬาอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องจะช่วยให้สมาคมกีฬาต่างๆสามารถวางแผนการพัฒนาในระยะยาวได้อย่างเหมาะสมและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาวงการกีฬาไทย นอกจากนี้ MEA ให้ความสำคัญต่ออาการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาไทยยออย่างต่อเนื่องงอโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้สนับสนุนสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องของสมาคมให้พร้อมพัฒนาศักยภาพนักกีฬาคนพิการของประเทศไทยสู่ระดับสากล ประชุมบอร์ดมีนาคม หกสิบเจ็ด เอเจนซี่อัปเดตเทรนด์เม็ดเงินโฆษณา ประชุมบอร์ดประจำเดือนมีนาคม หกสิบเจ็ด เอเจนซี่อัปเดตเทรนด์เม็ดเงินโฆษณาหารือปรับปรุงการจัดกิจกรรมประจำปี วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์สมัยที่ สิบสาม ครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุม ดับเบิลยู อาร์ Pride ไอ พี จี Media Brand ประเทศไทย อาคาร Empire Tower สอง ชั้น ยี่สิบแปด โดยมีดร.สอนเกียรติคณรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Initiative ประเทศไทย Initiative Thailand และดร.ธราพุทธจารุวัฒนะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ไอ พี จี Media Brand ประเทศไทยให้การต้อนรับและบรรยายอัปเดตเม็ดเงินโฆษณาในอุตสาหกรรมสื่อและแนะนำการวางแผนปรับตัวเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นนายนันทสิทธิ์นิตเมธานายกสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์เป็นประธานการประชุมประจำเดือนมีนาคมโดยมีวาระที่สำคัญได้แก่รับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมสมัยที่ สิบสาม ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายงานสถานะการเงินเรื่องสืบเนื่องความคืบหน้าด้านการพัฒนาธุรกิจภายใต้โครงการ Premium Publisher Network พี พี เอ็น ด้านกิจกรรมได้แก่แนวทางการสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆของสมาคมโครงการเรียนรู้กับกูรูออนไลน์ One Day Training ปีที่ แปด ครั้งที่ สี่ หัวข้อ Cyber Security โดยสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยร่วมกับ นอกจากนี้มีการรายงานความคืบหน้ากิจกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผู้ผลิตข่าวรุ่นเยาว์รุ่นที่ แปด และโครงการประกวดรางวัลข่าวดิจิทัลยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกเพื่อนำไปพัฒนากิจกรรมให้เหมาะสมยิ่งขึ้น